สวัสดีครับพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่นะครับผมเช่นเคยก็จะมีรถมานำเสนอให้ดูนะครับรถเก่า เก่าเก่าเก่านะครับแต่รถหลัก 4-5 ปี 6 ปี 7 ปีนี่ไม่มีนะครับต้องดูทางช่องอื่นเลยนะครับผมจะเอารถเก่ามา ให้ รีวิวให้ท่านดูเป็นรถยุค 90 นะครับยุค 90 ยุค 2000 เนี่ยยังมีอยู่นะครับเข้ามาดูได้ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้ามาจากปาจีนไปดูรถมาหลายที่เลยสุดท้ายมาจบที่ สระบุรีบ้านผมหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic Dimension คันที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขับไปส่งที่ปาจีนนะครับ สำหรับวันนี้รถที่เข้ามาใหม่นี่ก็น้อง Civic ครับ ตระกูลค่ายเดียวกัน Honda คันนี้ชื่อว่า City ครับคันนี้ City รุ่นนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2007 เรียกแมงสาบ นะครับ โตโยต้าค่ายอื่นเขาเรียกเราแมงสาบไอ Honda FC Honda ไปเรียก Vios รุ่น 2 ว่าเห็บหมา <laughs> ก็อันนี้กันไปนะครับสนุกสนุกกันไป มันก็เลยกลายเป็นพ่อค้าก็เลยเรียกรุ่นไปเลยนะครับรุ่นแมงสาบรุ่นเห็บหมาเรียกกันไปเลยนะครับเป็นภาษาพ่อค้านะครับ สำหรับรถคันนี้เป็นปี 2003 นะครับเครื่อง IDSI ที่สำคัญรถคันนี้มือเดียวเดิมทั้งคันเดิมทั้งคันยันล้อกระทะฝาครอบ ไม่ใช่ล้อแม็ก นะครับ เป็นรถที่ไม่เคยติดแก๊สแล้วก็สวยๆสภาพ นี่ผมบอกได้เลยนะครับเกินราคาอีกแน่นอนนะครับถ้าใครเอาไปใช้เอาไปขับเป็นรถคันแรกไปทดลองขับก่อนจะซื้อรถใหม่นะครับหรือเป็นรถสำรองนี่ผมว่าเหมาะ ประหยัดนะครับขับในเมืองขับนอกเมืองนี่ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับว่า Honda City คันนี้ มันความเดิมความบางความเดิมๆของเขาเนี่ย มัน มีตรงไหนบ้าง
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับ Honda City ปี 2003 คันนี้นะครับ แมงสาบตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเลยคันนี้รถมือเดียว รถมือเดียวสีเป็นสีบอลทองทองอ่อนๆเดิมบางทั้งคันเลยครับเดิมบางทั้งคันมีกันชนเนี่ยดูแล้วก็ทำมาแล้วนะครับกันชนเนี่ยแต่พวกตัวถังเนี่ยเดิมบางทั้งคันเลยครับ นะครับ ให้ดูก่อนแหมก่อนจะลืมเนาะนี่ชุดโอน เล่มทะเบียนเดิมนะครับเล่มทะเบียนเดิมเลยแล้วสังเกตไหมล่ะเนี่ย หมวดนี่หมวดเดิมทะเบียนแรกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับกุญแจสำรองมีให้อยู่ให้นี่ในนี้เนาะ3 ดอกเลยเนี่ยเห็นไหมสีมีตำหนิ ตรงนี้ผมไม่ได้ทำให้นะเพราะว่า ราคาเอาไปใช้กัน เครื่องเกียร์ ช่วงล่างแอร์คุ้มละแค่เนี่ยราคาเนี่ยราคา 69,900 เนี่ยคุ้มละ นะครับทำไป พอถ้าผมทำผมเก็บมันก็เพิ่มไปอีก นะครับราคาต้องเพิ่มไปอีกก็ป๋าแพงจังนะครับ <laughs> เพราะว่าสีไม่มีผลต่อการขับขี่เนี่ยข้างบนก็มีเนี่ยครับเนี่ยมีนะชี้ให้ดูนะเนี่ยอันเนี้ยแลกเกอร์ลอกแตกนิดนึงเนี่ยนะครับเนี่ยตามเนี้ยนะ นี่ เนี่ยเขาเรียกรถตามสภาพแล้ว ก็ตามราคาที่ผมขายแต่ นะครับแต่มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ถ้ามันคูดมันบุบอะไรเยอะๆผมทำอยู่แล้วตรงนั้นไม่ต้องทำหรอกบางทีผมไม่เอามา <laughs> นี่ผมไม่เอามานะครับแต่อย่างเงี้ยมันโอเคนะครับเนี่ยเพราะว่าสีสันโดยรวมเนี่ยผมให้เลย 80% 80% เนี่ยเพราะความเงาความอะไรเขายังมีอยู่มีแค่ตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆในฝั่งนี้ก็ไม่มี สวยเลยช่วงล่างดีมาก นะครับ แต่ล้อนี่เป็นล้อเขาเรียกล้อกระทะ ฝาครอบ ส่วนยางมิชลินนะครับยางมิชลินนี่ปี 22 ดอกขนาดนี้ใช้ได้ไม่ต่ำกว่าปีกว่าเกือบ2 ปีใช้ได้นะครับ ช่วงล่างดีกระจกทุกบานไม่เคยเปลี่ยน ฟิล์มไม่มี ใสๆเลยมาดูภายในกัน ภายในเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าเดิมเขาเลยนะ ที่สำคัญคันนี้เป็นตัวท็อปนะตัวท็อปของ iDSI ตัวท็อปต่างกันยังไงเบาะพับได้ครับ หายากนะรถซีดาน4ประตูที่เบาะพับได้เนี่ยนะครับส่วนมากจะพับไม่ได้ที่พับได้จะเป็นรถฮัชแบ็ก5ประตูแต่คันนี้พับได้ครับ นี่ แล้วไม่ใช่พับได้ฝั่งเดียว2ฝั่งเลยนะครับ2ฝั่งเลยสำหรับเอาของยาวๆของใหญ่ๆสอดใส่จากข้างหลังมาได้นะครับ เบาะก็มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆ ครับตามการใช้งานรถ21 ปีเนี่ยนะ จะให้มันแบบใหม่ๆเดิมๆก็ กระไรอยู่เนาะ มันต้องมีตำหนิบ้างละเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ขาดนะไม่ขาดครับ ขาดไม่มีขาดนะครับมีเนี่ยคาบๆเล็กๆน้อยๆนี่ผมก็เอาออกไปบ้างนะเอาออกไปแล้วนะ บอกตรงๆก็ได้สุดๆแค่นี้ อ่ะมาดู เป็นตัวนี้พอเป็นตัวท็อปนี่มีแอร์แบ็ก คู่เลยแอร์แบ็ก ABS ครับเกะใส่ของ นี่คู่มือการใช้งานมีครบหมดเลยนะครับพรบอะไรมีหมดนะครับ วิทยุนะครับ ปกติเนี่ยมันเป็นวิทยุของเดิมติดก็เปลี่ยน แล้วก็นี่ โลโก้ของพวก Honda เลย แต่แนะนำใครมีทุนได้อีกสัก 4,000 กว่าบาทเนี่ยเดี๋ยวผมติดจอพร้อมเปลี่ยนกรอบให้เลย จอได้จอ 9 นิ้วเลย 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวที่เหลือผมออกเองนะครับ นี่แอร์เย็นครับแอร์เย็นเลยแอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นมากเลยแล้วก็นี่นะครับ มีรอยเล็กๆน้อยๆนะรอยตามการใช้งานนะครับ สีสันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าไมล์คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ นี่ 290,000กับรถ21 22 ปีเนี่ย หมื่นปีละหมื่นกว่าโลเนี่ย ผมว่าโอเคนะ เพราะไมล์แท้ครับไมล์แท้แน่นอน ข้างบนก็สวยๆเลย นะครับ ข้างบนสวยๆเลยเนาะนี่เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเนี่ยเห็นนะ แต่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ถ้าร้านสีก็ทำได้ก็ เดี๋ยวอาจจะทำเก็บให้นะครับ เก็บให้ นะครับ อันเนี้ยแต่อันเนี้ยเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้มันลอกไปละนะครับ นี่เราดูพวกกระจกไฟฟ้ากัน กระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้านี่ด้านหลังนี่ต้องใช้สวิตช์ตัวเองนะ บางครั้งก็ใช้ได้ บางครั้งก็ใช้ไม่ได้กับสวิตช์หน้านะครับ แต่ตรงนี้ใช้ได้นะครับ เพราะว่าข้างหลังเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคู่เลย ตรงนี้ผมไม่ได้ทำให้นะครับ ไม่ได้ทำให้อาจจะแค่แกะมาแล้วดูความสกปรกของเขานะครับ นี่ ที่เห็นเหลืองๆนี่ก็คือกระดาษพลาสติกนะ ปกติเขาต้องลอกออก เราจะเห็นตัวซิตี้นี่มันติดมาจากโรงงานตั้งแต่แรกเลยนะ ดูสิ ความที่เขาไม่ได้เอาออกมันเลยแกะไม่ได้ละพลาสติก <laughs> เบาะก็มีคราบนิดนึงนะครับ มีคราบนิดนึง เอาไม่ออกละ อันนั้นคือ นะตรงเนี้ย ขัดจนลายออกอะ <laughs> เนี่ยจนไม่มีลายเลยเห็นไหม แต่นุ่ม โอ้โห นุ่มนั่งนิ่มจังเลย นุ่มนั่งนิ่ม เนาะ ผมว่าได้ขนาดนี้ก็สวยนะ เขาก็โอเคนะ ก็ดูแลดีนะครับ ดูแลดีเลยล่ะ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่า เครื่องคันนี้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส มาดูตัวถังก่อน เบ้าโช้คยังอยู่ บาร์โค้ดนะครับ อยู่หมดนี่สติ๊กเกอร์อยู่หมดเลย นี่เพจ อยู่ครบหมด อยู่ครบหมด ครับ อยู่ครบหมด เป็นเครื่อง 1,500 cc IDSI เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ เครื่องเงียบ ไม่มีสั่น นะครับ ไม่มีสั่น นี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีไม่เคยติดแก๊สอัตราการ กินน้ำมันนี่ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรทางไกลนี่สำหรับผมขับได้แน่นอนขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลในการขับขี่มาดูด้านท้ายกันบ้าง ดูนี่ก่อน เห็นไหมเบาะพับได้นี่ นะเบาะพับได้เหมือน Honda Jazz เลยนะครับ พับเก็บของไปได้เลยถาดรองมีให้แล้วพอมีถาดรองปุ๊บนี่ผมสวย ผมอยู่เลยผมอยู่นี่ปึ๊บอันนี้ เขากัดไม้ไม่มี พลาสติกมานะครับ ก็เดิมๆเลย รอยเจาะแก๊สไม่มีนะไอ้ที่เห็นจุดๆดำๆนั่นมาจากเขานะครับมาจากโรงงานเลยเป็นแบบว่าเป็นยาง เป็นจุกยาง ครับจุกยางเวลา ถ้าน้ำเนิ้มมันอยู่ขังอยู่เนี่ยเอาจุกยางออกน้ำมันก็ออกนะครับก็ เดิมๆหมดเดิมๆหมดเลยคันนี้ ครับเนี่ยเดิมหมดเลย โลโก้ทุกตัวอยู่ครบหมด เป็นไงกันบ้างครับเป็นน่าใช้อีกคันหนึ่งนะน่าใช้คันหนึ่งเอามาที่ไลน์นี่ราคานี่ผมบอกได้เลย 80,000 แสนต้นๆยังมีเลยแต่นั้นก็เป็น ZX ไปละนะครับแต่ไอตัวนี้ก็ยังเคยขายเกือบแสน ถ้าปีที่แล้วนี่แสนกว่า ตอนนี้ราคาเอาไปครับ 69,900 69,900 บาทโอ้โห ถูกกับมอเตอร์ไซค์นะครับ กันแดดกันฝนแอร์เย็นๆวิทยุมีฟังวิ่งได้ทั่วประเทศ สบายๆเลยนะครับ 69,900 บาทรีบจับจองครับบริการขับส่งทั่วประเทศขับเองไปเองรถท่านมัดจำมาแล้วรถเสียกลางทางผมคืนเงินมัดจำ รถไปถึงท่านแล้วไม่เหมือนในคลิป YouTube คลิปวิดีโอที่ผมบรรยายถ้าไม่อันไหนไม่ตรง ผมคืนเงินมัดจำ นะครับไปก่อนเจอกันคลิปหน้าดูซิว่าคันนี้จะไปไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอไปส่ง Dimension ที่ปราจีนก่อนแล้วเดี๋ยวจะหารถสวยๆมารีวิวให้ท่านดูอีก สวัสดีครับ